สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวตัวใหม่เนาะ7ดาวนั่นเองนะครับ นั่นก็คือเจ้าโซฮาคุเทนนั่นเองนะครับผมวิธีทำก็แน่นอนครับเอา4ตัวมารวมกันเป็น1นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวพี่ก็ summon มาเลยแล้วกันเนาะนี่ปิ้งป่อง อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาเขา ซึ่งคลิปนี้พี่คงไม่รีวิวอะไรมาก พี่ก็เข้าไปรีวิว test skill ให้ดูเนาะแล้วเดี๋ยวก็หาบอสที่เลือดสักแสนกว่าๆแล้วกันเนาะมันให้ดูว่าตัวเนี้ยตีลงไหมนะ เพราะว่าส่วนใหญ่ 7 ดาวเอาอยู่นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวเนี้ยจะเก่งพอประมาณนั้นไหมนะครับ แต่พี่ยังไม่ EVO นะ เดี๋ยวพี่ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งสำหรับ EVO นะครับผม ตอนนี้ยังไม่ EVO เดี๋ยวเราตัดเข้าไปรีวิวกันดีกว่านะว่ามันจะประมาณไหนครับ เราก็ตัดเข้ามาเลยนะ ขอรีวิวก่อนละกันนะครับผมสำหรับเจ้าโซ ฮาคุเทนนะครับผมซึ่งนี่ครับ หน้าตา โอ้โห โคตรเท่ เอฟเฟกต์โคตรอลังคนดูเอา <laughs> แม่งกรอเท่จริงๆว่ะคนนี้ ตัวนี้นะครับผมเลือด 18,000นะครับผมอันนี้อัพ max แล้วเนาะแบบยังไม่ได้ EVO นะครับ ถือว่าเลือดเยอะมากเมื่อเทียบกับพวกมูซันหรือ เทพโยของเราที่ EVO แล้วยังเลือดแค่ 20,000 ต้นๆเองนะครับผมส่วน damage ตีธรรมดานะครับ 2,000 นะตีแบบคมๆแล้วกัน แล้วก็ damage ของ skill เนี่ยประมาณ 4,000 เนาะถือว่าแรงมากนะครับ แต่วินาทีในการตีของเจ้าตัวนี้เนาะมัน2เวถือว่าช้ามากนะครับผม แต่ skill ของเขาเนี่ยก็ cooldown ด้วย 10 วิเนาะแล้วก็ AOE ในการตีของเขาเนี่ยมันรอบตัวครับ อันนี้มันค่อนข้างเบานิดนึง คือถ้าเข้ามา 2 ทางพร้อมกันอย่างเงี้ยเขาก็จะตี AOE รอบตัวเขาเลย ซึ่งระยะมันก็ไม่ได้กว้างมากนัก แต่ก็ถือว่าค่อนข้างดีครับ เวลาเจอแบบ มอนที่มันมาหลาย ๆ ทาง ด่านรถไฟเนี่ยมันจะมีอยู่ตรงเนี้ยเนาะที่เราแบบมอนมันจะมาออกันตรงเนี้ยเราก็เอามาวางไว้ตรงเนี้ยนะครับโหพี่บอกเลยว่า แม่งตีโคตรคุ้มนะครับผมตัวนี้เนาะซึ่งส่วนตัวเนี่ยเท่าที่ลองดูเนี่ยเฮ้ยมันตีมอนหรือเคลียร์ unit ได้ดีมากครับ แต่จะมีปัญหาเรื่องตีบอสอาจจะแบบไม่ได้ตีแบบโป้งป้างแป๊บเดียวตายนะ อาจจะมีแบบการฆ่าแลกเลือดกับบอสนิดนึงนะครับผม แต่ก็ไม่ได้ถือกับว่าแย่นะ ก็ถือว่าเก่งอยู่พอสมควรเลยนั่นเองนะครับ แต่ถ้าจะเอาไปแย่งมอนหรือไปแย่ง unit เวลาเราฟาร์ม พวก 7 ดาวก่อนอันนี้ที่มันต้องฆ่ามอนหมื่นตัวเนี่ย ตัวนี้ถือว่าไม่ค่อยดีนะครับ มันจะแย่งมอนคนอื่นไม่ค่อยทันเนาะ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูตัว EVO ดีกว่านะครับว่ามันจะประมาณไหนนะ เมื่อกี้ไม่ได้ EVO เลือด 18,000เดี๋ยวมาดู EVO กันนะครับผม นี่หน้าตาก่อนเลยครับ โอ้โหโคตรเท่นะ แล้วดูเลือดครับผมเกือบ 30,000นะ แม่งเยอะมากนะครับผม ว้าวมากนะตัวนี้ damage ในการตีนะครับผม 3,200 นะครับผมถือว่าแรงมากนะ แล้วก็ skill นะครับเกือบ 7,000 นะครับผม 6,800 นะครับ ถือว่า สุดเหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้ถ้า EVO มาแล้วเนี่ยเก่งเลยนะ ซึ่งโดยรวมเนี่ย stat ของมันเนี่ยค่อนข้างโกงเลยละกันต้องพูดงี้เนาะอาจจะมีแค่เรื่องปัญหาการตีมอนนะครับผมที่ ตัวเขาไม่ได้ตีไกลมากนักแล้วก็ไม่ได้ตีเร็วแค่นั้นแหละแต่ตีรอบตัวก็ถือเป็น ข้อดีข้อเสียที่แลกกันไปละกันเนาะ เดี๋ยวเราเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วกันเนาะเดี๋ยวเจอมอนเลือดเยอะๆเนี่ยดูมอนเลือด30,000เนี่ย ก็มาดิ ไม่เท่าไหร่หรอก อาจจะโดนตีประมาณสัก 2-3 ทีซึ่งมันก็นิดเดียวอ่ะเพราะว่าเลือดตัวนี้ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วเนาะ ก็เลยไม่ค่อยมีผลกระทบกับตัวนี้เท่าไหร่ตัวนี้พี่ถือว่าค่อนข้างเก่งเลยนะใครมีก็รีบจัดนะครับผม เก่งพอสมควรนะโอเคเดี๋ยวพี่ตัดมาช่วงท้ายๆหน่อยละกันเนาะมาดูกันถ้าเจอแบบบอสเลือดเป็นแสนเนี่ยมันสู้ไหวไหมนะครับผมแต่พี่คิดว่าแสนกับ30,000อ่ะมันก็ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่เนาะแต่เดี๋ยวเราจะฝืนๆเล่นไปแล้วกันนะว่ามันจะได้ประมาณไหนนะครับ โอเคอันนี้พี่ตัดมา65เลยนะ เลือดบอสมาแล้วครับ230,000นะมาดูกันนะครับผมว่า จะรอดไหมนะจะรอดไหมนี่ จะรอดไหมเดี๋ยวพี่เอาตัวนี้สู้แล้วกันนะ อีโวแต่ตัวธรรมดาพี่คิดว่าไม่รอดแล้ว <laughs> ไม่ต้องใส่อาวุธนะครับผมเอาดิแลกไปดิ เทสไปเลยนะครับผม เดี๋ยวฝั่งนี้ไว้นี่ก่อน เดี๋ยวแพ้เอา <laughs> โอเคมาดูกันนะครับผมโอ้โห 230,000อ่ะคือ ก็โดนหนักอยู่อ่ะ เอาดิ ซัดกันแบบนัวๆเลยคนดู พี่ว่ามันค่อนข้างเก่งนะถ้ามันอีโวอ่ะแต่ข้อเสียคือมันไม่มีตี slow หรือตีติดสถานะอะไรแค่นั้นแหละ โอ้ย คือสาย damage pure ๆยืนแทงไปเลยลูก เอาดิแลกกันไปแลกกันคนละหมัด โห skill เกือบ 9,000 นะถ้าพี่มีพวกหนูสัตว์เลี้ยงเป็นหนูนะพี่ว่า skill เป็นหมื่นนะครั้งหนึ่งอะ โหดกว่านี้เยอะนะครับผมโอ้โหสบายครับ สำหรับ 230,000 เนี่ยพี่ว่าตัวเนี้ย มันจะอยู่ประมาณสัก 400,000 อะน่าจะได้อยู่นะแต่พี่คงพอแล้วนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ซึ่งส่วนตัวเนี่ยก็คิดว่ามันค่อนข้างใช้งานได้เลย ไม่ได้ถือกับแบบโอ้โหน่าเกลียดกระโปกจนไม่น่าเล่นอะไรนะครับมันถือว่าเก่งในระดับหนึ่งเลยเอามาแทงหรือเอามาอะไรเงี้ยเอามาแบกอะได้เลยนะตัวเนี้ยนะครับผม